ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยท์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู พบกับสีในไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยท์ทุกคนคะฟังทางนี้ สีมีเรื่องจะมาเมาให้ฟังค่ะ คุณผู้ดู เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ <coughs> ละครเวิร์กพอยท์ของเราจับมือร่วมกับแอป iQIYI ซึ่งเป็นครั้งแรกระหว่างสองผู้นำคอนเทนต์บันเทิง เพื่อขยายฐานผู้ชมละครเวิร์กพอยท์เดี๋ยวสีจะพาไปฟังเหล่าผู้บริหารเล่าให้ฟังนะคะ อะไรยังไงเรื่องนี้ต้องแถลงค่ะ
โชคดีมาก ๆสำหรับละครเรื่องครูเพ็ญศรีนะคะ ที่ได้ partner ที่ดีอย่าง iQIYI นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีคนดูเยอะมากนะคะ มาเสริมให้ละครของเราเนี่ยต่อยอดให้คนดูเนี่ยมากขึ้น
ปรากฏว่ากระแสที่ออกมานี่มันแบบเกินความคาดหมายมากครับเขาบอกว่ามีแต่คนพูดว่าละครอะไรเนี่ยทำไมมันตลกโบ๊ะบ้าแบบโอ้โหปรากฏว่าแบบเหนือความคาดหมายมากครับผม
เป็น partnership ที่เรารอคอยครับ ต้องบอกว่าผมมีการพูดคุยมานานแล้ว แต่ว่าเราพยายามหาจังหวะ แล้วก็โอกาสที่ลงตัวมากที่สุดครับ จนได้มาเจอกับเรื่องนี้แหละ ครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบซึ่งจริงๆ เปิดตัวไปก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจเนาะเรตติ้งกรุงเทพและปริมณฑลก็สูงที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นละครที่น่าสนใจในการนำมาทำ partnership ระหว่างกันมากเราเชื่อว่าพันธมิตรครั้งนี้จะเป็นการเสริมแรงที่ทำให้คอนเทนต์เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในทุกช่องทางเลยครับผม
แต่ที่แน่ๆสองพี่น้องครูเพ็ญศรีกับครูบอยเมาเก่งสุด อยากรู้นักว่าจะเมาเรื่องอะไร ไหนเล่ามาค่ะ
เปิดมานี่เรตติ้งดีมากแม่
ใช่
ตอนแรกคิดในใจเลยว่าโอ้ก็ไม่น่าเขาทำมาดีอะใจเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มแต่เป็นไงคะ
แต่เป็นไงคะ
อืม
บารมีครูเพ็ญศรีไม่ธรรมดาพี่สาวผม
รุ่นไหนวะเนี่ย
ใช่ เข้าห้องน้ำไหมคนลูกนี้เข้าห้องน้ำนะผมอะได้ไปเจอคนที่ดูละครเราจริงๆแล้วก็ชมมาว่าเฮ้ยละครครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบอะมันสนุกอะคือเปิดเรื่องมาแล้วก็ไม่ช้าด้วยกระชับฉับไวและมีความสนุกอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้เราแบบเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนดูแต่ผมบอกเลยนะมันสนุกมากกว่านี้อีกนะในทุกๆตอนนะมันจะมีความแบบว้าว อย่างเงี้ย
วันจันทร์หน้าบอกเลยทุกคนคะ
ยังไง
มันจะมีปอบเพิ่ม
เฮ้ย
แล้วไม่ได้เพิ่มเป็นตำบลด้วยเพิ่มทั้งหมู่บ้านจ้า
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
เออมึงจริงเหรอมึงอยู่กับพี่ตลอดเลย
ตายแล้ว ทำไม
<laughs> ค่ะและสำคัญอย่าลืมบอกต่อกันนะว่าใครยังไม่ได้ดูตามทันอยู่เพราะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ด้วย
ไม่ทันจริงๆอ่ะย้อนหลังดูได้ จันทร์ถึงวันพุธเนี่ยทุ่มนึงเนี่ยเจอกันนะคะและสำคัญถ้าดูไม่ทันไป
ครับ
2 ทุ่มที่
iQIYI ครับผมแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับหรือว่าเว็บ iq.com ดูได้เลยสบายมาก
ได้ จกตับ1 2 3
จกตับโอ้ย ใจด้วย
เงินจะลงมาก
เวลาความสุข เวลา happy เวลา Family 1 ทุ่มตรง ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธกับละคร Workpoint ค่ะ